ครับ มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดเมนูนี้ไปกินนะครับ นี่ครับผม ส้มหมูนะครับ ส้มหมูนะครับ เฮาสิ นี่นะครับผม ส้มหมูนะครับ <coughs> ส้มเนื้อหมูนะครับ นี่ เฮาสิเฮ็ดขั่วใส่ นี่ครับ ขั่วใส่แตงกวานะครับ ขั่วใส่แตงกวานะครับ ส้มหมูนะครับ นี่แตงกวาดีๆ นะครับ สวยๆ งามๆ นะครับ พอดีพอดีนะครับ เอาไปเฮ็ดไปทำกันเลยครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ สิเป็นตาคือบ่นะครับ สิเป็นตาแซ่บบ่นะครับ แบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮานะครับ จั่งซี้ล่ะครับ หนุ่มหน้ามนคนสารคามนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ ไปอยู่ไสก็เฮ็ดกับข้าวกินคือเก่าล่ะครับผม ฝึกฝีมือติดตัวเองไปนำนะครับ พี่น้อง ต้องฝึกฝีมือไปนำ เฮ็ดแนวกินแซ่บๆ ไปนำนะครับ มีโอกาสเฮาก็เปิดร้านเปิดหยังนะครับ ถ้ามีทุนทรัพย์หลายๆ นะครับ หรือว่าพอประมาณนะครับ เฮาก็ได้ทำกิจการนะครับผม แต่ตอนนี้เฮาไปเฮ็ดไปทำกันเลยนะครับ ไปกินกันครับผม ครับ เฮาก็หั่นแตงกวาเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> นี่นะครับผม เฮาสิมาขั่วแตงกวาใส่ส้มหมูนะครับ เบาๆ นะครับ สไตล์แบบบ้านๆ ของหนุ่มหน้ามนคนสารคามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ เฮาก็ลงขั่วเลยนะครับ ลงขั่วให้สุกนะครับ พี่น้อง เราก็แตะออกนะครับ ขั่วให้สุกนะพี่น้อง เอา นี่นะครับ เฮ็ดให้มันบ่เป็นก้อนนะครับ ใส่พริก ใส่ใบมะกรูดเข้าไปนะครับ ให้มันละเอียดนะครับพี่น้อง แล้วเราจั่งค่อยสิมาใส่แตงกวาหลัง แตงกวาซอยนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็ปรุงนะครับ ปรุงรสนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็ใส่แตงกวาลงไปเลยนะครับ ใส่แตงกวาลงไปเลย ลงไปเลยครับ เป็นตากินบ่พี่น้อง นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ฝากติดตามผมด้วยครับ ครับ ขั่วส้มหมูนะครับ ใส่กับแตงกวานะครับ ครับผม ทำกับข้าวแบบบ้านๆ นะครับ ของหนุ่มหน้ามนคนสารคามนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ทำแบบบ้านๆ สไตล์ของตัวเองนะครับผม นี่นะครับ เป็นตากินบ่พี่น้อง พุ้นนะ มาแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ